วันนี้เสร็จจากงาน <laughs> ก็มา มาดู บ้าน ให้ลูกสาวลูกเขย <laughs> หลายวันไม่ได้มา โอ้เอา หลายวันหลายวันไม่ได้มา วันนี้เลยมา โอ้ อ่า โอเคเรียบร้อยดี อืม อืม เอออันนี้ หันได้เออ อุ้ย เออต้องหันต้องหันต้องหัน นี่หันแบบนี้หันแบบนี้ เออ หัน ไปด้านนั้นถึงว่าทำไมหลานไม่ค่อย นั่นอ้าวทีนี้แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้ว เออนี่นี่นี่ถูกต้อง โอเค ทีนี้โชคดีแล้วโชคดีแล้วหันไปทิศเหนือ เมื่อสักครู่ หันไปทางด้านทิศตะวันตก <laughs> หันใหม่แล้ว ดูห้องนี้สิ เมื่อวานแม่พันธุ์มาทำความสะอาด สะอาดเรียบร้อยดี คุณรุ่งคุณรุ่ง <laughs> ครับ เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี ตู้เสื้อผ้า โอเค โอเคผ้าห่ม ไม้แขวนเสื้อตู้เสื้อผ้าโอเค อืม โอเคเรียบร้อยดีครับ อีก สักสามสี่วันจะมานอน ครับอีกสามสี่วันจะมานอนสักคืน <laughs> บ้านอุ่น โอ เคครับ เรียบร้อยดีเดี๋ยวลงไปด้านล่างอันนี้ชั้นสอง ลงไปด้านล่างดีกว่า ชั้นล่างครับ ห้องครัวห้องครัว ครับ โต๊ะทานข้าว อืม โอ เคโอเค ด้านใน ยายดม ยายดมนอนเอนกายเอนกาย นี่ด้านนอกด้านนอก วิวด้านนอก นี่ หญ้าเขียวขจีอยู่ ก็รอยเพิ่นปัดใหม่ๆครับอืม โอเค โอเค อืม ห้องน้ำด้านล่าง โอเคไหม โอเค สะอาด โอ้ สะอาดหอมกรุ่นเลย โอเค โอเค ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง เวลามีแขกมาพักกับ ห้อง รับแขกห้องนอน อืม อืมผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว ที่ ครับเอาพาชมเยี่ยมชมบ้านลูกสาวครับ คลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ